สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จะเรียนเรื่องเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับนะคะ เศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับนะคะ พิจารณาเศษส่วนที่เท่ากับหนึ่งนะคะ เรามาดูกันค่ะ คุณครูมีวงกลมรูปแรกนะคะให้ เขาบอกว่ากระดาษวงกลมหนึ่งแผ่นแต่ละแผ่นแบ่งเป็นกี่ส่วนคะ อันนี้คุณครูแบ่งส่วนให้แล้วคะ เป็นกี่ส่วนคะ สี่ส่วนเท่าๆกันนะคะ ในวงกลมหนึ่งรูป แต่ละส่วนแสดงด้วยเท่าไหร่คะ เศษหนึ่งส่วนสี่ แสดงว่าหนึ่งนะคะ จำนวนนับหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนสี่บวกกันกี่ครั้งคะ สี่ครั้งค่ะ ทำไมถึงบวกกันสี่ครั้ง หนึ่งส่วนสี่บวกกันสี่ครั้งคะ เพราะวงกลมหนึ่งวงสามารถแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ สี่ส่วน สี่ส่วนตัวนี้ก็คือตัวนี้ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ เศษหนึ่งส่วนสี่ เสี้ยวนี้ก็เท่าไหร่คะ เศษหนึ่งส่วนสี่ แล้วส่วนนี้ก็แทนเท่าไหร่คะ เศษหนึ่งส่วนสี่ อันนี้ก็แทนเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะคะ เราเท่ากับนำตัวเศษมาบวกกันนะคะ ตัวส่วนยังคงเดิม ก็คือเท่าไหร่คะ ตัวส่วนก็คือสี่ ตัวเศษบวกกันก็คือหนึ่งบวกกันสี่ครั้ง ก็เท่ากับสี่คูณหนึ่งนะคะ ส่วนด้วยสี่ก็เท่ากับสี่ส่วนสี่ สี่ส่วนสี่ สี่ตัดกับสี่ได้ไหม ได้ค่ะ ตัวเศษตัดตัวส่วนได้ สี่อะไรได้ สี่หนึ่ง สี่ สี่หนึ่ง สี่ ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ จำนวนนับก็คือเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งนั่นเอง จะได้ว่าหนึ่งเท่ากับสองส่วนสองได้ไหม ได้ค่ะ สองตัดสองได้เท่ากับหนึ่ง เท่ากับสามส่วนสามได้ไหม ได้ค่ะ สามตัดสามได้นะคะ ต่อมาสี่เท่าส่วนสี่เท่ากับหนึ่งไหม เท่ากันนะคะ นักเรียน ต่อมาค่ะ พิจารณาเศษส่วนที่เท่ากับสองนะคะ ดูค่ะ คุณครูมีวงกลมให้สองวงนะคะ กระดาษวงกลมสองแผ่นแต่ละแผ่นแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันนะคะ อันนี้ดังรูปนะคะ แต่ละส่วนแสดงเท่าไหร่คะ สามส่วนสามนะคะ แสดงว่าสองเท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งถูกไหมคะ เท่ากับสามส่วนสาม เพราะว่าวงกลมแต่ละวงมีกี่ส่วนคะ สามส่วนก็เป็นสามส่วนสามบวกสามส่วนสาม สามบวกสามนะคะ นำตัวเศษบวกตัวเศษ ตัวส่วนยังคงเดิมคือตัวเดียวก็คือสามนะคะ เท่ากับสองคูณสาม ทำไมถึงเอาสองไปคูณสามคะ เพราะมีสามกี่ตัวคะ สองตัวไปคูณกับสามนะคะ ได้เท่าไหร่คะ หก หกส่วนสาม และทำไมถึงได้สองเท่ากับสองจำนวนนับ นำตัวเศษตัดตัวส่วนได้ไหม ได้ค่ะ หกตัดกับตัวส่วนได้ไหม ได้ ตัวสามได้ไหม ได้ค่ะ สาม หนึ่ง สาม สามอะไรคูณได้หกมีไหมคะ สาม สอง หก ก็ได้สองส่วนด้วยอะไรคะ สองส่วนด้วยหนึ่งตัวนี้นะคะ สองส่วนด้วยหนึ่ง เราไม่ เราไม่จำเป็นต้องเขียนตัวส่วนก็ได้นะคะ เราตอบตัวเศษอย่างเดียวก็ได้ก็คือเท่าไหร่คะ สองนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ พิจารณาเศษส่วนที่เท่ากับสามนะคะ คุณครูมีวงกลมให้สามรูปนะคะ แต่ละวงกลมแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ กระดาษวงกลมสามแผ่น แต่ละแผ่นแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่ากัน แต่ละส่วนแสดงด้วยสองส่วนสองนะคะ แสดงว่าสามเท่ากับหนึ่งบวกกันกี่ครั้งคะสามครั้ง แต่วงกลมหนึ่งวงแบ่งเป็นแบ่งเป็นกี่ส่วนคะสองส่วนแล้วก็ระบายสีนะคะ ก็เป็นสองส่วนสองบวกกันกี่ครั้งคะสามครั้งนะคะสองนำตัวเศษมาบวกกันก็คือสองบวกกันสามครั้ง ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วยสองนะคะ เข้ากับสามคูณสอง สามตัวนี้มาจากไหนคะ มีสองบวกกันกี่ครั้งคะสามครั้งก็คือสามไปคูณกับตัวเศษที่ก็คือเท่าไหร่คะ เลขสองนะคะสามคูณสองได้หกแล้วส่วนด้วยสองเหมือนเดิมค่ะสองตัดกับหกได้ไหมได้ค่ะสองหนึ่งสอง สองสาม หก เท่ากับเท่าไหร่แล้วคะ เท่ากับสามแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับนะคะ จงเขียนเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับค่ะ มาดูกันค่ะแปดเท่ากับอะไรเอ่ยสิบเศษสิบหกส่วนสองทำไมถึงเท่ากับเศษสิบหกส่วนสองคะสองตัดกับตัวส่วนตัวนำสองที่เป็นตัวส่วนตัดกับตัวเศษที่เป็นสิบหกได้ไหมได้ค่ะสองหนึ่งสองสองอะไรได้สิบหกคะสองแปดสิบหกถ้าคำตอบคือแปดส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนมากเขาจะนิยมเขียนตัวแรกก็คือเท่าไหร่คะแปดที่เป็นจำนวนนับข้างบนเองนะคะ ต่อมาค่ะสิบค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะเศษยี่สิบส่วนสองเรามาดูกันค่ะว่าใช่สิบไหมคะที่เป็นจำนวนนับไหมนำตัวเศษตัดกับตัวส่วนนะคะ ตัวส่วนคือสองตัดกับยี่สิบได้ไหมได้ค่ะสองหนึ่งสองสองอะไรได้ยี่สิบคะสองคูณกับสิบก็ได้คำตอบคือจำนวนนับเท่าไหร่คะสิบนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเก้าค่ะ เท่ากับเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสามเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสามเท่ากับอะไรคะจำนวนนับก็คือเก้าไหมมาดูกันค่ะสามหนึ่งสามสามตัดอะไรได้ยี่สิบเจ็ดคะสามตัดกับเก้ายี่สิบเจ็ดนะคะสามคูณเก้าได้ยี่สิบเจ็ดนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะยี่สิบค่ะ เท่ากับเศษส่วนก็คือเศษสี่สิบส่วนสองไหมใช่ไหมคะได้เท่าไหร่จำนวนนับยี่สิบไหมมาดูกันค่ะสองหนึ่งสองสองอะไรได้สี่สิบคะสองคูณยี่สิบได้สี่สิบนั่นเองค่ะจำนวนนับข้อนี้ก็คือเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบค่ะ ต่อมาค่ะสิบห้าที่เป็นจำนวนนับเท่ากับเศษสามสิบส่วนสองนะคะ ต่อมาค่ะสิบห้าอีกตัวหนึ่งนะคะ เท่ากับสี่สิบห้าส่วนสามเหมือนกันค่ะ ตัวอย่างเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับนะคะ เขาบอกว่าจงเขียนเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับค่ะ เขาบอกว่าเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสามเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เรามาดู เรามาลองทำกันค่ะ สามตัดกับตัวเศษได้ไหม ได้ค่ะ สาม หนึ่ง สาม สามอะไรได้ยี่สิบเอ็ดคะ สามคูณเจ็ด คำตอบข้อนี้คือเท่าไหร่คะ เจ็ดนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เศษยี่สิบเอ็ดส่วนเจ็ดค่ะ เจ็ดตัดกับยี่สิบเอ็ดได้ไหม ได้ค่ะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด แสดงว่าคำตอบข้อนี้คือสามนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ หกสิบสี่ส่วนแปดนะคะ ตัวเศษตัดตัวส่วนได้ไหม ได้ค่ะ แปด หนึ่ง แปด แปดอะไรได้หกสิบสี่ แปดคูณแปดนะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หกสิบสี่ ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือเท่าไหร่คะ แปด นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ สี่สิบแปดส่วนแปดนะคะ ตัวเศษตัดตัวส่วนได้ไหม ได้ค่ะ แปด หนึ่ง แปด แปดอะไรสี่แปดคะ แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด คำตอบข้อนี้คือเท่าไหร่คะ หก นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เศษสิบห้าส่วนสามนะคะ เรามาดูคำตอบกันค่ะ สาม หนึ่ง อะไรคะ สาม ตัดกับสิบห้าได้ไหม ได้ค่ะ สาม หนึ่ง สาม สามอะไรสิบห้าคะ สาม ห้า สิบห้า คำตอบข้อนี้คือเท่าไหร่คะ ห้า นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เศษสิบห้าส่วนห้านะคะ คำตอบเขาได้เท่าไหร่เอ่ย ห้า ตัดสามารถตัดกับสิบห้าได้ไหม ได้ค่ะ คำตอบข้อนี้คือเท่าไหร่คะ สาม นั่นเองค่ะ